ฮัลโหล สวัสดีค่ะ เป็นการดูดวงส่วนรวมนะคะ ไม่จำเพาะเจาะจงกับบุคคลใดท่านใดนะคะ ของลัคนาราศีกุมภ์นะคะ ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ถ้าแม่หมอพูดผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ขอย้ำว่าไม่ได้เป็นการจำเพาะเจาะจงบุคคลใดท่านใดนะคะ นี่เป็นการดูดวงโดยส่วนรวม แม่หมอเพิ่งทำวิดีโอชุดนี้เป็นชุดแรกนะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยค่ะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ถ้าทำผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ ขออนุญาตองค์พรหมเทวดาครูบาอาจารย์ที่ปกปักรักษาท่านที่เกิดราศีกุมภ์ ลัคนากุมภ์ ขอให้ช่วยบอกมาในไพ่นี้นะคะ ว่ามีเหตุการณ์ใดจะเกิดขึ้นกับท่านนะคะ King of Wands King of Swords The Devil Eight of Pentacles The Hangman Nine of Wands Queen of Cups Knight of Wands Two of Pentacles Page of Wands ค่ะ เดี๋ยวนะคะ ขอขยับไพ่นิดนึงอืม เจ้าชะตาตอนนี้มีความเครียดหรือเปล่าคะ มีความเครียดวิตกกังวลอะไรหรือเปล่า อาจจะถ้าด้านการงาน เครียดในการทำงานใช่ไหมคะ เนี่ย เครียด นอนไม่หลับนะคะ คิดมาก มี อาจจะมีงานสองงานให้คุณที่จะต้องตัดสินใจ ว่าจะทำทางใด หรือไปในทิศทางใดดี แต่มันก็ คุณจะต้องมีการเดินทางอะนะคะ มีการเดินทาง ที่จะไปในการทำงานคุณเดินทางบ่อย แต่มันก็จะมีอนาคตที่ดีอะค่ะ รอคุณอยู่ข้างหน้า นะ อาจจะต้อง แต่คุณขยัน มีความอดทน มุ- มุ่งมั่นในการทำงานนะนะคะ ไม่ย่อท้อ มีไฟในการทำงาน เป็นคนที่ ขยันขันแข็งอะค่ะ ถ้าด้านความรัก อืม คุณก็คงมี ยังตัดสินใจอยู่ ว่า จะเลือกหนทางใด จะไปทางไหน หรือ ถ้าคุณเคยเครียด ที่เคย แต่เป็นความรักที่คุณสองคนยังผูกมัดติดกันนะ มีเดวิลขึ้นมา คือรัก ยังคิดถึง เครียด แต่ไม่เป็นไรค่ะ ถ้ามัน มันจะมี คือคุณจะวนกลับมาหากันนะคะ มันเป็น infinity นะคะ คือ ถ้าห่างกันไปเพราะการทำงานหรือไม่ได้ติดต่อสื่อสารกัน คุณก็จะกลับมาได้พบได้เจอกันเหมือนเดิม นะคะ ไม่ต้องไปเครียดมันนะ เนี่ยค่ะ มีราศีธาตุที่ขึ้นมาคือมีราศีธาตุไฟ ราศีธาตุดิน ราศีธาตุลม แล้วก็ราศีธาตุน้ำนะคะ แต่คุณเป็นคนที่มั่นคงนะ มั่นคง มีจิตใจอ่อนโยน มั่นคงในความรัก แต่บางครั้ง ก็เป็นคนที่เด็ดเดี่ยวนะ ราชาถือดาบเนี่ยนั่งบัลลังก์ ถึงจะเป็น เป็นคนที่ ใช้คำพูดบางครั้งก็ ถ้าคิดบางครั้งก็พูดแรงอะค่ะ นะ แต่ก็เป็นคนที่มีความมั่นคง ขอไพ่อีกชุดหนึ่งนะคะ ว่ามีอะไร บอกอีกไหม โอ้มาแล้ว ขึ้นมาเลยค่ะ สามใบ โอเค มี Four of Wands นะคะ และ The Temperance Three of Wands ค่ะเนี่ย ถ้าในด้านการงานนะคะ ต่อไปคุณจะจะประสบความสำเร็จ คุณอาจจะเดินทางไกลไปทำงานต่างประเทศ คุณจะต้อง คือไงคะ ใช้ความรู้ความสามารถปรับสมดุลในการตัดสินใจ จะไปในทางทิศทางใด จะมีวิธีหนทางในการทำงานยังไง แต่ไม่เป็นไรหรอกค่ะ ต่อไปคุณจะประสบความสำเร็จค่ะ จะมีการเฉลิมฉลองขึ้นมาเนี่ยค่ะ ไพ่ขึ้นมานะ แต่ถ้าถามในเกี่ยวกับด้านความรัก อนาคต คุณก็จะได้เฉลิมฉลอง อาจจะมาพบปะเจอกัน ได้มีความสุขร่วมกันนะคะ ได้มีปาร์ตี้หรือดินเนอร์ด้วยกัน แต่คุณกับคนรักนี่รู้สึกจะอยู่ห่างกันนะคะ นะ อยู่ไกลกัน ถ้าเคยอาจจะมีผิดใจกัน แต่ก็จะได้ปรับความเข้าใจกัน คือเนี่ยค่ะ The Temperance ขึ้น คือความยุติธรรม ความปรับสมดุลสำหรับแม่หมอดู แม่หมอว่าเป็นความยุติธรรมนะ ขอไพ่นางฟ้านะคะ ว่าไพ่นางฟ้าจะมีอะไรแนะนำให้ไหม จะมีอะไรแนะนำอีกไหมคะเขาบอกให้เชื่อในสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะ ไม่ต้องคิดวิตกกังวลเนี่ยค่ะ ขึ้นมา เนี่ยค่ะ เขาบอกไม่ว่าสิ่งอะไรที่มันเกิดขึ้นมา ไม่ว่าทางด้านการงาน หรืออะไรสิ่งที่อาจจะไม่ดี หรืออาจจะมีเหนื่อยเครียดวิตกกังวลนะคะ คุณบอก เขาบอกว่านางฟ้าบอกว่าไม่ต้องเครียด ไม่ต้องคิดนะ มันจะมีเป็นในทางหนทางที่ดี ทุกอย่างมันจะปลดปล่อย ปลดปล่อยในทางที่ดีขึ้นนะคะ ถ้าด้านความรักที่เคย คุณเครียด คุณอาจจะอกหัก หรือยังเครียด มันก็จะผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ ขอไพ่โรแมนติก ไพ่ความรักนะคะ สามใบว้าว เป็นเนื้อคู่กันค่ะ โซเมต เร็วๆนี้ very soon True Love โอ้ เห็นไหม ไม่มีอะไรจำเป็น ไม่มีอะไรที่จะต้องเครียดเลย ไพ่ความรักขึ้นมาดีมากเลยค่ะ คุณจะสมหวังนะคะกับความรักที่คุณลุ่มหลงต่อกัน มันเพราะมันมีไพ่เดวิลขึ้นใช่ไหมแต่แรก เนี่ย เขาบอกว่าคุณเป็นเนื้อคู่กันนะคะ มัน คุณจะได้สมหวังในเร็วๆนี้ เป็นความรักที่ ค้นหากันมานานนะคะ ผูกพัน ถึงอาจจะเคยทะเลาะกันหรือว่าผิดใจกัน คุณก็ต้องวนกลับมาหากันอยู่ดีเนี่ยค่ะ เหมือนไพ่ใบเนี้ย ก็ยังวนเวียน คือไม่ตัดขาดจากกันนะคะ คุณมีแรงปรารถนา passion ต่อกันมากเนี่ย คุณ คือไม่ไม่ไม่ลืมกันนะคะ เป็นความรักที่มั่นคงเหมือนราชานั่งบัลลังก์ของไพ่ใบนี้ แล้วเป็นราชินีถือถ้วย เป็นความรักที่โรแมนติกนะคะ เป็นความรักที่โรแมนติกที่รักกันเข้าใจกันลึกซึ้งมันอาจจะมีขัดแย้งกันบ้าง มันก็เป็นธรรมดานะคะ ไม่ต้องซีเรียสทุกคน มันก็จะมีปัญหาขัดแย้งกันบ้างทั้งด้านความรัก หรือด้านการงานมันก็ต้องมีนะคะ ที่ว่าทะเลาะกับเพื่อนร่วมงานหรือคนที่ไม่เข้าใจกัน แต่ทุกอย่างมันก็จะเคลียร์ไปได้ด้วยดีนะคะ ถ้าเราคิดบวกนะคะ โอเคค่ะ ถ้ามีอะไรก็เขียนมาคอมเมนต์คุยกับแม่หมอใต้ล่างคลิปนี้ได้นะคะ ช่วยเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ เป็นคลิปแรกเลย ถ้าทำผิดพลาดประการใดขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายค่ะปิด